รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Panasonic Model RX M40 ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ เสียงดีมากนะครับ พกพาได้ใช้ไฟได้นะครับ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดหลังถ่าน แต่ใช้ถ่านได้ปกตินะครับถ่านเบอร์ดีนะครับถ่านไฟฉายบ้านเรานะถ่านเบอร์ใหญ่สุดนะฮะ สี่ก้อนล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับ ใส่ถ่านไม่มีหลุดนะครับ แค่ไม่มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 210 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้เลยนะครับ เป็นหูหิ้วตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะ แล้วก็เสียงดีนะครับลำโพงตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบวิทยุเลื่อนมาด้านขวาสุดจะเป็น AM นะครับ จูนคลื่นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีช่องไมค์ในตัวนะครับ ไมค์ใหญ่นะครับ อันนี้ AM ตัวนี้ตัวปรับเสียงนะครับ เสียง drop เสียงกว้างนะฮะ อันนี้จะเป็นหูฟังนะครับ เสียงปกตินะครับ อันนี้ AM นะครับ เลื่อนมาอันที่ 2 จะเป็น FM นะครับ FM รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ หน้าปัดถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ที่จะเก็บเงินให้มากพอเพื่อชีวิตที่สุขสบายของผมและครอบครัวครับ
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ผมจึงเลือกที่จะทำเงินเก็บให้เพิ่มพูนมูลค่าเท่าที่ทำได้
กด play บน record นะครับ
ผมสะสมเงินเพื่อเพิ่มพูนความสุขกับโอกาสลงทุนที่มากกว่า
เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับปกตินะฮะจะตัวเล็กหน่อยนะฮะ
ผ่านกองทุน RMF จาก BBL AM ลงทุนง่ายๆผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพ
เลขเคาน์เตอร์ไหล ปกตินะครับ
ที่สำคัญชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ด้วยนะครับ
ต้องดูตอนกรอนะฮะ stop แล้วก็เปิดมาด้านซ้ายสุดนะจะเป็นเทปตรงกลาง
หรือเลือกลงทุน
FM ขวาสุด AM นะครับ แล้วก็ขวาเกตเลขเคาน์เตอร์นะฮะเลขเคาน์เตอร์ปกตินะครับ
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมาตัดหน้า
โอ้โหใจมึงนี่นะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเราเห็นภาพกันอยู่เนี่ย
ค่ะ ก็แซงขับมาอย่างเร็วค่ะจริงๆแล้วรถช่วงนั้นรถก็ติดนะคะ
กอซ้ายออกขวาเต็มระบบนะครับตัวนี้นะครับ
ถนนไม่ได้โล่ง
เท่าที่ทำได้ ผมสะสมเงินเพื่อเพิ่มพูนความสุขกับโอกาสลงทุนที่มากกว่า
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เสียงชัดเจนชัดแจ๋วนะฮะ
ผ่านกองทุน RMF จาก BBL AM ลงทุนง่ายๆ ผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพ ที่สำคัญชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้
คอซ้ายคอขวาเต็มระบบนะครับเลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินนะครับ จะทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
じれば夕焼け雲よ、私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば眩しい太陽、私は楽しいあの日から。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ